สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้น้องปริมก็จะมาเฉลยข้อสอบแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติ ระดับประถมศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ รอบสองระดับประเทศนะคะ จะเป็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี ที่สามนะคะ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ค่ะ มาดูกันที่ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยซื้อส้มจำนวนหนึ่งราคากิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ระหว่างการขนส่งนะคะ ได้ทำส้มหายเสียหายไป ห้า กิโลกรัม ส่วนที่เหลือเนี่ยแบ่งเป็น สาม ส่วนดังนี้ก็คือ หนึ่งส่วนสองเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งขายกิโลกรัมละ ขายกิโลกรัมละ สี่สิบหก บาทนะคะ อ่ะ แล้วก็ต่อไป อีกส่วนหนึ่ง หนึ่งในสาม หนึ่งในสามของที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นกิโลละ เอ่อ สามสิบเก้า บาทนะคะ อีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายก็คือ ส่วนที่เหลือของของที่หลังของส้มที่หลังจากทำเสียหายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาหนึ่งเนี่ย หนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามตรงนี้นะคะ หาในวงเล็บนี้มาคือห้าส่วนหกลบกันก็จะเหลือหนึ่งส่วนหกนะคะ แสดงว่าหนึ่งส่วนหกของที่เหลือส่วนสุดท้ายเนี่ย จะขายกิโลละ สามสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะคะ โอเค สามสิบเอ็ด บาท ดังนั้นนะคะ เราก็จะมาทำส่วนให้เท่ากันค่ะ ก็คือ หนึ่งส่วนสองเนี่ยทำส่วนได้เป็นหกนะคะ ก็จะได้เป็นเศษสามส่วนหกค่ะ แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสามนี้เนี่ยจะได้เป็นเศษสองส่วนหก อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนหกอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะได้อัตราส่วนเป็นสามต่อสองต่อหนึ่ง เราก็จะกำหนดให้ตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมด สามเอ็กซ์ กิโลกรัมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สองเอ็กซ์ กิโลกรัม ตรงนี้ก็จะเป็น x กิโลกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาหาว่าจะขายได้กี่บาทนะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด x บาท อีกอันหนึ่งก็จะได้เป็น เจ็ดสิบแปด x บาทนะคะ แล้วก็เป็น สามสิบเอ็ด x บาทค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะขายได้รวมทั้งหมด หกเอ็กซ์ กิโลกรัมนะคะ อ่า แล้วก็จะได้ราคาได้ได้เงินทั้งหมด เอาทั้งหมดนี้มาบวกกันเลยค่ะ ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด x บาทนั่นเองนะคะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด x บาท จากนั้นเราก็จะหาว่าซื้อมาเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งซื้อมานะคะ เราก็จะเอาจำนวนส้มที่ขายเนี่ยมาบวก ห้า เพราะว่าทำเสียหายไป ห้า กิโลกรัมเนาะ แสดงว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยก็จะต้องเป็น หก x บวก ห้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ อ่า ซื้อมา หก x บวก ห้า กิโลกรัม ก็จะคิดเป็นเงินเท่ากับ เอา ยี่สิบแปด คูณกับ หก x บวก ห้า นะคะ เราก็จะกระจายเข้าไปเลยค่ะ ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด x บวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาตั้งสมการค่ะ ก็คือเขาบอกว่าจะได้กำไรกำไรเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ ก็จะเอาทุนเนี่ย เอาทุน มาบวกกับกำไร จะได้เท่ากับราคาขายนะคะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด x จากนั้นเราก็จะย้ายตัวตัวเลขไปลบค่ะ ย้ายย้าย หนึ่งร้อยหกสิบแปด x นะคะ ไปลบข้างนี้ก่อน ก็จะเหลือเป็น เจ็ดสิบเก้า x นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะได้บวกเลขกันได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเอ็ด นะคะ x ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นก็จะแทนค่าไปนะคะ ได้เป็น หก x บวก ห้า เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ มาดูกันที่ข้อที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี ดี มีพื้นที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตารางเซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีความยาวรอบรูป แปดร้อย เซนติเมตร เขาให้เราหาว่าแต่ละด้านของ เขาบอกว่าถ้าแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี ดี เนี่ย มีความยาวเพิ่มขึ้น สอง เซนติเมตร แล้วรูปสี่เหลี่ยมรูปใหม่นี้นะคะ จะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนั่นเอง ก่อนอื่นเราก็จะมาเอ่อสมมุติด้านกันก่อนค่ะ ให้เอ่อยาวด้านละ ให้ตรงนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้เนี่ย สี่เหลี่ยมมุมฉาก A B C D ยาวด้านละ มีสองด้านนะคะ ก็คือยาว มีความยาวด้านเป็น A กับ B เซนติเมตรนะคะ อ่า แบบนี้เลย แล้วก็เขาบอกพื้นที่มา เราก็เอาด้านคูณด้านก็คือ A คูณ B เนี่ย จะได้เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไปความยาวรอบรูปเนี่ยก็คือ สอง คูณวงเล็บ A บวก B นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะคิดเป็น เอ่อ แปดร้อย นั่นเองนะคะ แปดร้อย เซนติเมตร ตรงนี้เนี่ยเราจะกระจายเลขเข้าไปได้เป็น สอง เอ บวก สอง บี จะเท่ากับ แปดร้อย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะใช้เป็นวิธีการใช้สูตรพหุนามนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือเขาถามหาพื้นที่ เอ่อ พื้นที่ เขาถามหาว่าถ้าแต่ละด้านเนี่ยยาวเพิ่มขึ้น สอง เซนติเมตรนะคะ มันก็จะเป็น A บวก สอง คูณกับ B บวก สอง นั่นเอง เราจะกระจายแต่ละวงเล็บค่ะ โดยจะใช้วิธีการกระจายดังนี้เนาะ กระจาย A คูณ B แล้วก็ A คูณสอง ค่ะ จะได้เป็น A B บวก สอง A แล้วก็ตรงนี้ก็จะกระจายเป็น สอง B นะคะ แล้วก็ตรงนี้บวก สี่ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้จะกระจายได้เป็นบวก สอง B แล้วก็บวกกับ สองคูณสอง จะได้เป็น สี่ ค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรารู้ค่ามาแล้วก็คือ เอ บี เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สอง เอ บวก สอง บี คือ แปดร้อย แล้วก็บวกอีก สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่เป็น สามพันสามร้อยหกสิบเก้า ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ สามพันสามร้อยหกสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย เราก็วาดมาเลยนะคะ เป็นสามเหลี่ยม เอ บี ซี มี E เป็นจุดกึ่งกลางด้าน เอ ซี นะคะ ก็ E อยู่ตรงนี้ ทำให้สองด้านนี้เนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ แล้วก็ D อยู่บนด้าน บี ซี โดยที่ B สอง บี ดี เท่ากับ ดี ซี นะคะ อ่า D ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ สอง บี ดี เนี่ยเท่ากับ ดี ซี แสดงว่า ดี ซี ยาวเป็นสองเท่าของ บี ดี นะคะ ตรงนี้ก็จะยาวเป็น x กับ สอง เอ็กซ์ ประมาณนี้ แล้วก็ บี อี บี อี บี อี ตรงนี้ตัดกับ บี อี ตัดกับ เอ ดี ตัดกับ เอ ดี นะคะ ที่จุด F F คือตรงนี้เลย แล้วเขาบอกว่าถ้ารูปสามเหลี่ยม ดี ซี อี เอฟ นะคะ ดี ซี อี เอฟ ตรงนี้ มีพื้นที่ หกสิบ ตารางหน่วย และรูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี มีพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะคะ ข้อนี้ก็จะใช้วิธีการแบ่งลากเส้นนะคะ ลากจาก F ไปจนถึง C F ถึง C นะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ว่า รูปนี้นะคะ สามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ย สามเหลี่ยมรูปสองรูปนี้เนี่ย อ่า สองรูปนี้นะคะ จะมีจุดยอดร่วมกันก็คือจุด F นั่นเอง และแล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะมีความสูงเท่ากัน คือความสูงตรงนี้ นะคะ ก็จะได้ว่า แล้วก็มีฐาน เอ่อ ฐาน บี ดี เนี่ย ฐาน ดี ซี เป็นสองเท่าของฐาน บี ดี นะคะ แสดงว่าพื้นที่เนี่ย ก็จะต้องเป็นสองเท่าด้วย แล้วก็จะกำหนดตัวแปรมาค่ะ ให้พื้นที่ตรงนี้เป็น สอง เอ ตรงนี้ก็จะเป็น A นะคะ ส่วนตรงนี้อีกอันนึงเนี่ย มีฐานเท่ากันนะคะ แล้วก็มีจุดยอดร่วมกันเหมือนกัน แสดงว่าพื้นที่เนี่ยก็ต้องมีค่าเท่ากัน ก็จะกำหนดให้ตรงนี้เนี่ยเป็น B ตรงนี้ก็เป็น B ด้วยนะคะ แล้วเรามาสังเกตรูปสามเหลี่ยมนี้ต่อค่ะ สามเหลี่ยมรูปนี้กับอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้ สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เนี่ย สามเหลี่ยม เอ ดี ซี จะมีพื้นที่เป็น สอง เอ บวก สอง บี นะคะ ซึ่ง เอ่อ สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดยอดร่วมกันคือจุด A แล้วก็ฐานเนี่ยจะเป็นสองเท่านะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันเลย รูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี เนี่ย รูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี จะมีพื้นที่เท่ากับครึ่งหนึ่งของ เอ ดี ซี นั่นเองนะคะ แล้วก็แทนค่าลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับ สอง สอง เอ บวก สอง บี เนี่ยตรงนี้นะคะ เราสามารถดึงตัวร่วมมาได้เป็นสองคูณ A บวก B อ่ะ ก็จะคูณกับสองคูณ A บวก B แล้วก็ตัดสองออกค่ะ จะเหลือเป็น A บวก B ซึ่งส่วนของตรงนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเป็น A แสดงว่าส่วนที่เหลือก็จะต้องเป็น B นั่นเองนะคะ โอเค พอเราดูรูปตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาดูรูปต่อไปต่อค่ะ เทียบรูปต่อไปต่อก็คือรูปตรงนี้เลย ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ อ่า มันจะมีพื้นที่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมการได้เลยว่า b บวก b จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้เรากันเป็น สาม เอ นะคะ สาม เอ บวก b หักลบ b ทั้งสองข้างก็จะเหลือเป็น b เท่ากับ สาม เอ นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนค่าเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น สาม เอ ตรงนี้ก็คือ สาม เอ ตรงนี้ก็คือ สาม เอ เหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็พื้นที่สี่เหลี่ยมนี้เนี่ยที่โจทย์เขาให้มาตอนแรกนะคะ คือ เอ่อ หกสิบ หกสิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ ตารางหน่วยนะคะ ก็จะได้ว่า สอง เอ บวก สาม เอ เนี่ยเป็น ห้า เอ ห้า เอ เท่ากับ หกสิบ A เดียวก็จะต้องมีค่าเท่ากับ สิบสอง นั่นเองค่ะ และเขาให้เราหาพื้นที่ เอ บี ดี เอ บี ดี คือ สาม เอ บวก A สาม เอ บวก A ก็จะมีค่าเป็น สี่ เอ นะคะ สี่ เอ ก็จะเป็น เอ่อ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ สี่คูณสิบสอง ได้ สี่สิบแปด ตารางหน่วย ข้อนี้ก็จะตอบ สี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าจำนวนกำลังสอง คือจำนวนเต็มที่สามารถเขียนในรูปของผลคูณจำนวนเต็มของจำนวนหนึ่งกับตัวมันเองได้นะคะ เช่น n กำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ n คูณ n ประมาณนี้นะคะ และเขาให้เราหาว่าตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สองร้อยห้าสิบหก สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มีจำนวนนับทั้งหมดกี่จำนวนที่ไม่เป็นจำนวนกำลังสอง แต่เลขเดียวทุกตัวเนี่ย เป็นจำนวนกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลขเดียวทุกตัวเป็นจำนวนกำลังสองก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เท่านั้นนะคะ อ่ะ ดังนั้นเราก็จะมาไล่กันเลยค่ะ ก็ถ้าเป็นเลขหลักเดียวเนี่ย มันก็จะสมมติว่าเป็นเลขหนึ่ง สี่ เก้านะคะ มันก็จะเป็นจำนวนกำลังสองอยู่แล้ว ก็ตัดออกไปได้เลย มาเริ่มที่เลขสองหลักนะคะ เลขสองหลักเนี่ย ถ้าจะให้ใช้แค่สี่ตัวนี้สร้างจำนวน มันก็จะได้เป็นหลักสิบนะคะ หลักสิบเนี่ยเราสามารถใส่ได้สามตัวคือหนึ่ง สี่ เก้านะคะ ไม่สามารถใส่ศูนย์ได้ เพราะว่ามันจะ มันจะกลายเป็นเลขหนึ่งหลักทันทีเนาะ สามารถหลักสิบสามารถใส่ได้สามตัว แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยหลักหน่วยก็จะใส่ได้สี่ตัวนะคะ สี่ตัวนี้เลย และเป็นสิบสองจำนวนค่ะ แต่ว่ามันจะมีอยู่เลขหนึ่งที่ไม่ไม่ตรงกับเงื่อนไขนะคะ เพราะว่ามันเป็นจำนวนกำลังสองก็คือ สี่สิบเก้าค่ะ สี่สิบเก้าไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะเขียนกับตัวสีแดง อ่ะ สี่สิบเก้าจะไม่ได้ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเป็น สิบเอ็ด จำนวนนะคะ ต่อไปเลขสามหลักค่ะ เลขสามหลักเราก็จะได้เป็น ต่อไปนะคะ เลขสามหลักก็ใช้หลักการเดียวกันเลย ก็คือหลักร้อยเนี่ยสามารถใส่ได้แค่สามตัวคือหนึ่ง สี่ เก้าเนาะ ก็จะสาม แล้วก็หลักที่เหลือก็ใส่ได้สี่นะคะ สามคูณสี่คูณสี่ได้สี่สิบแปดจำนวน มาดูกันว่าจำนวนที่ไม่ได้เนี่ยคืออะไรนะคะ จำนวนที่ไม่ได้ที่ไม่ตรงกับเงื่อนไขก็จะมี หนึ่งร้อยนะคะ จะมีหนึ่งร้อย สี่ร้อย หนึ่งร้อย สี่ร้อย แล้วก็เก้าร้อยนะคะ แล้วก็มีอีกสองตัวคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กับสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ อ่า มันก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลบห้า ลบห้าไปเหลือสี่สิบสามจำนวนค่ะ แบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นเลขสี่หลักนะคะ เลขสี่หลักก็จะสามารถ เอ่อ ทำได้ทั้งหมด เลขข้างหน้าสามารถทำได้ศูนย์กับหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าทำเป็นสี่เนี่ยมันจะเกินแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นสองตัว แล้วก็หลักต่อไปก็สี่ สี่ สี่เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจำนวนนะคะ ส่วนจะมีเลขกำลังสองอยู่ตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะเหลือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจำนวนค่ะ ลบหนึ่งไปเนาะ ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจำนวน เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เป็นเอาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบสามได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็บวกกับสิบเอ็ดได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจำนวนค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจำนวนนะคะ ต่อไปข้อยี่สิบห้านะคะ เขาบอกว่าแผ่นพลาสติกใสรูป T เนี่ยนะคะ มีขนาดห้าตารางหน่วยจำนวนหนึ่งแผ่น สามารถวางได้สี่แบบดังรูปนะคะ ก็คือหมุนได้สี่แบบ และเขาบอกว่าถ้าแผ่นพลาสติกใสนี้นะคะ วางบนห้าช่องของตารางขนาดหกคูณหกตารางหน่วยดังรูป และจำนวนที่ถูกทับนะคะ มีผลรวมเป็นสิบห้าจะทำได้กี่วิธี เราก็จะไล่ตั้งแต่แบบที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือแบบเป็นตัว T ตั้งแบบนี้นะคะ ไล่จากมุมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เจ็ดบวกศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกสองจะได้เป็นสิบห้าค่ะ อ่า อันแรกแบบที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็น หนึ่งตัวแล้วนะคะ ก็คือแบบนี้ ต่อไปแบบต่อไปแล้วก็ไล่ถัดไปอีกค่ะ เป็นศูนย์ ห้า ศูนย์แล้วก็สี่ สาม ตรงนี้จะลงกันได้สิบสอง ซึ่งไม่ตรงกับเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ไล่ต่อไป ตรงนี้จะได้เป็นสิบห้าพอดีเลย ก็ได้อีกอันนึง ต่อไป สองบวกหนึ่งบวกสี่ก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ลงมาแถวข้างล่างเลยค่ะ เก้าบวกหนึ่งบวกสี่อันนี้เกินอยู่แล้วนะคะ หนึ่งบวกสี่บวกเจ็ดบวกสามบวกเก้าอ่ะ อันนี้ก็เกิน เจ็ดบวกสี่บวกเจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า อันนี้ได้สิบหกนะคะ ก็ไม่ได้ นี่ตรงนี้นะคะ จะได้สิบหกไม่ได้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เจ็ดบวกสี่แล้วก็บวกเก้าจะได้เป็นยี่สิบไม่ได้เหมือนกัน สองบวกสามบวกแปดบวกสี่ จะได้ สิบห้าพอดีเลย ก็ติ๊กอีกอันนึงนะคะ ส่วนตรงนี้สามบวกหนึ่งบวกสองก็ไม่ได้นะคะ หนึ่งบวกสามบวกเก้าบวกหนึ่งได้สิบสี่ไม่ได้ หนึ่งบวกแปดบวกเก้าอ่านตรงนี้ก็เกินอยู่แล้วเนาะหนึ่งบวกแปดบวกเก้าก็ได้สิบเก้า สิบแปดแล้ว แล้วก็ตรงนี้แปดบวกเก้าบวกหนึ่งได้สิบแปดไม่ได้เหมือนกัน เก้าบวกเก้าบวกสองบวกสองไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายจะเป็นเก้าบวกสองบวกหนึ่งบวกสามได้เป็นสิบห้าพอดีเลย เพราะฉะนั้นนะคะ แบบแรกเราก็จะได้ทั้งหมดสี่วิธีค่ะ แต่แบบที่สองก็ใช้วิธีการไล่เหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้เลย ห้าบวกสี่บวกสามบวกเก้าบวกหนึ่งไม่ได้ ตรงนี้จะได้เป็น เอ่อ สิบสามก็ไม่ได้นะคะ เอ่อ ตรงนี้สี่บวกเจ็ดบวกสี่บวกสอง ก็เกิน ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นเจ็ดบวกสี่แล้วก็บวกหนึ่งบวกสามจะได้เป็น สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า ก็ได้ละหนึ่ง หนึ่งวิธีนะคะ ต่อไปเราก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในแบบที่สองก็จะไล่ได้สามวิธีนะคะ คืออันนี้อันที่หนึ่งนะคะ อันนี้ ตรงนี้จะเป็นอันที่หนึ่ง แล้วก็อันที่สองจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันที่สามก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ จะได้สามวิธี ต่อไปแบบที่สามนะคะ จะได้เป็นสามวิธีค่ะ ดังนี้เลย สามวิธี แล้วก็เป็นแบบสุดท้ายแบบที่สี่ค่ะ แบบที่สี่ก็จะเอียงแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ไล่ไปเลยค่ะ ต่อไปแบบที่สี่ก็จะได้ทั้งหมดสี่วิธีนะคะ ตามรูปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรวมกันแล้วเนี่ยได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดสิบสี่วิธีนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบสิบสี่วิธีค่ะ โอเค